วันนี้เราจะเชิญมาร้องเพลงที่อยู่ในรถเราเพลงที่หนึ่งก็เพลง เพื่อเดิน ที่ฝันที่อยากเป็น ไปเจอเลยค่ะ เอา
อือหือ อืม ใช่ค่ะ ฉันมันน่าเสีย
ขอบคุณมากค่ะต่อไปก็คือ คำอธิษฐานด้วยน้ำตาขอเชิญน้องโตเปลา ตำแปค่ะ คำอธิษฐานด้วยน้ำตาตอนแรกต้องทำ
คนอย่างฉันมันน่าเสียดาย แล้วก็แค่ผู้ชายกัน เจโรโร ดิ ดิพี่พลอยเลยกันตบมือ ตบมือดิ
ขอบคุณมากค่ะต่อไปต้อง เพลง24 ชั่วโมงขาวค่ะ
ห้ามเป่าค่ะ มีกฎนับ1 ถึง 3นับ1นับ2นับ3ร้องเพลงค่ะ ร้องเพลงห้ามเป่าค่ะ1 2 3ร้องเลยค่ะ อุ้ยปลาน้องมาตีน้องพีทอะเอาไม้อันเนี้ยมาตีอะค่ะ
ขา
สวัสดีค่ะ วันนี้มาเชิญพบน้องพีทกับน้องแพรวนะคะ
ไม่ก่อนไม่ก่อน
น่ารักมากน้องแพรวน่ารักที่สุดเลยเนาะ เดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อนนะคะ ค่ะวันนี้พวกเราจะมา ทำการแสดงให้ดูนะคะ โดยเฉพาะน้องแพรวค่ะตบมือ
คือ
สวัสดี เก่งมากตบมือให้น้องแพรวหน่อยค่ะ ส่งจูบ
วันนี้ขอเชิญหนูกับ น้องแพรคนที่แหล่ตำค่ะ ไม่ต้องเป็นอย่างนี้
ค่ะ แล้ววันนี้เราจะทำให้น้องแพรวสวยที่สุดเลยนะคะ
แล้ววันนี้เราจะทำให้น้องแพรสวยที่สุดเลยค่ะ
ค่ะดึงดึงดึง น้องแพรวจะเป็นหมอนะคะ
แต่ว่า วันนี้ขอเชิญ
ลองตรวจชีพจรตัวเอง
โลนตัวก่อนนะคะ ขอเชิญมาเป็นคน
น้องแพรวบอกว่า
ขอเชิญ
ว้าวหัวใจเราเต้นแรงจัง
คนเชียร์ค่ะ วันนี้คนเชียร์ก็
น้องแพรวบอกว่าเราน่ารักที่สุดเลยค่ะ
จะมาแต่งงานกับหนูนะคะ วันนี้
ค่ะแล้วจะให้น้องแพรว
เขาก็ จะบอกหนูว่า
ดูนะคะ ดึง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 
ถ้าเขามีแมว มีอะไรอย่างนี้เขาก็จะแต่งงานกับหนู
ดูนะคะน้องแพรวจะมองตามอ่ะแล้วตบมือค่ะ
ถ้าเขาไม่มีแมวเขาก็จะแต่งงานกับหนูถ้าไม่มีอะไร
สวัสดี
อยู่ในตัวนะคะ วันนี้ขอเชิญเขา
ส่งจูบ
มาประกวดงามกับ
เก่งมากตบมือให้น้องแพรวหน่อย
มาแต่งงานกับหนูหน่อย